ผมลองแผ่นที่สั่งซื้อนะครับ อันนี้เป็นแผ่นมวยปล้ำ All Star นะครับ จริงๆแล้ว Play 2 มีออกแค่ 2011 เท่านั้นนะครับ ส่วนภาคนี้ก็คือเอาภาคของ Here Comes มาแก้ไขนะครับ ดังนั้นการแก้ไขตัวละครเนี่ยอาจจะมีบั๊กหรือค้างได้นะครับ ซึ่งเป็นทางเว็บนอกเขาแก้ไขนะ ผมไม่ได้แก้ไขเองนะครับ แต่ว่าทางเว็บนอกเนี่ยเขาให้เล่นคู่กับเซฟของเขานะครับ เพื่อที่จะได้มีการอัปเดตตัวละคร เพื่อที่จะมีท่าต่อสู้ที่ตรงนะครับ ตามที่เขาแจ้งไว้ ผมก็เลยมาแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนของ เงินหรือค่าในการปลดล็อกพวกพลังของเราในหมวดเนื้อเรื่องอะไรประมาณนั้นให้เข้าไป แล้วก็ ทำให้ตัวแผ่นสามารถมีโปรแกรมลงไฟล์เซฟของเขาไปด้วยพร้อมกันนะครับ ดังนั้นจะลงไฟล์เซฟเขาก็ได้หรือไม่ลงก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ลงเนี่ยท่าต่อสู้อาจจะไม่ตรงก็ได้นะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าท่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ผมไม่ได้ติดตามมวยปล้ำนะ ดังนั้นถ้าอยากจะเอาท่าตรงตามที่เขาแจ้งก็ควรลงเซฟเขานะ เดี๋ยวผมจะมาลงเซฟให้ดูแล้วลองเกมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้เช็คเซฟผมก่อนนะครับ มีเกมมวยปล้ำอยู่ไหม ถ้ามีผมจะลบออกนะครับ ภาคนี้ จะใช้มวยปล้ำภาค Come Here นะ ใช่ไหม Here Comes นะครับ อันนี้นะ SCP ตัวนี้นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ถ้าคุณมีของภาคเก่าอยู่ ก็ต้องลบออกนะครับ ถ้าไม่ลบมันก็จะต้องเซฟทับนะครับ หรือถ้าเกิดเสียดายเซฟเดิมอยู่ก็ให้หาเมมตัวอื่นที่ไม่มีเซฟอยู่เอามาลงเซฟนะครับ ตัวนี้นะครับใช้พื้นที่ 351 KB นะครับ ในลงพื้นที่นะครับ ในลงเซฟนะ ผมลบทิ้งเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวผมต้องลงให้ดูใหม่เลยนะครับ ผมลบไปแล้วนะ 351 KB ดูที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ผมมี 514 KB ดังนั้นพอพื้นที่ในการลงเซฟนะ ถ้าไม่พอของคุณ คุณต้องไปลบเซฟเกมอื่นออกก่อนนะครับ ผมใส่แผ่นไปแล้วนะครับ ตอนแรกนะครับ ผมใส่แผ่นไปแล้วนะ เดี๋ยวผม test แผ่นให้ดูเลยนะครับ แล้วก็ลงเซฟให้ดูนะครับ ขั้นตอนการลงก็จะอยู่ด้านหลังนี้นะ มี2หน้านะครับ ถ้าเคยลงกับเกมภาคอื่นของผมก็วิธีการเดียวกันเลยนะครับอ๋อเดี๋ยวนะ โอเค ผมใส่แผ่นแต่ไม่กดแผ่น มันเลยไม่หมุน หลง ถ้ ที่หน้านี้นะครับ ตัวนี้นะครับ หน้านี้ก็คือตัวเลือกนี้จะเป็นตัวเกมเข้าเกมเล่นได้เลยนะครับ ส่วนเซฟเกมอันนี้จะเป็นการลงไฟล์เซฟนะครับ ลงครั้งเดียวครับ แล้วไม่ต้องลงอีกเลย นอกจากคุณไปลบเซฟทิ้งหรือไปเอาเมมเซฟตัวใหม่มาใส่แทนนะ ขั้นตอนแรกก็คือถ้าคุณจะเล่นแบบไม่ใช้เซฟเขาก็เล่นได้เลยครับ แต่ถ้าเธอหรือตัวละครผมไม่แน่ใจว่าจะตรงไหมนะครับ แต่ถ้าเราอยากได้ปลดล็อกตัวละครแล้วท่าตรงอันนี้นะครับ ผมดันไปทางขวานะครับ แล้วก็กดกากบาทเข้าไปเลยนะครับ กากบาทหรือ X นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ให้กดวงกลมหรือ O นะครับ กดไปเลยนะครับ สีแดงมันอยู่ที่ MC0 นะครับ ให้เลื่อนมาที่ CDFS นะครับ เลื่อนลงมาเลยนะครับ เอาสีแดงเลื่อนมาที่ CDFS แล้วกดวงกลมนะครับ หรือ O นี่แหละครับ หาคำว่า Smackdown นะครับ อันนี้นะครับ Smackdown อยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับ .psu นะครับ หรือจุด psu นะครับ เลื่อนสีแดงมาเลยครับที่มา Smackdown นะครับ อันนี้นะ ใช้พื้นที่ 351 KB นะครับ เลื่อนสีแดงมาแล้วให้กด R1 ครับ ลูกศรชี้ที่อยู่ Copy นะครับ ให้กดวงกลมได้เลย แล้วจุดสีเขียวจะขึ้นนะ เมื่อสีเขียวขึ้นแล้วกดสามเหลี่ยมหนึ่งครั้งถอยหลังกลับครับ เลื่อนสีแดงมาที่ MC0 นะครับ เลื่อนสีแดงจากตรงแถว CDFS มาที่ MC0 นะ แล้วกดวงกลมหรือ O ครับ ดูที่ตรงนี้นะครับ 351 KB ของผมมี 516 พอนะครับ ถ้าของคุณไม่พอต้องไปลบเซฟเกมอื่นออกก่อนนะ ให้กด R1 ได้เลยครับ เลื่อนมาแถวที่ 5 ครับ PSU Page นะครับ อันนี้นะ แล้วกดวงกลม ตัวโปรแกรมจะแตกไฟล์ใส่เมมเซฟลงไปนะครับ กรณีถ้าคุณมีเซฟเดิมอยู่ มันจะถามเรื่อง yes กับ no ก็คือจะทับเซฟทับไหมนะครับ ก็ตอบ yes ก็คือเซฟทับไปเลย ถ้าไม่อยากเซฟทับต้องตอบ no นะครับ แต่เท่ากับเราไม่ได้ลงเซฟนะ เมื่อลงเสร็จแล้วตัวหน้าจอเล็กๆ ตรงนี้จะหายไปเป็นเซนเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเข้าเกมเล่นให้ดูนะครับ ตัวเกมมันจะทำการโหลดเซฟทันทีอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ แต่กรณีที่เราไม่มีเซฟนะครับ มันก็จะถาม yes กับ no นะครับ แต่อันนี้ผมลงเซฟไปแล้วนะ มันจะไม่ถาม มันจะโหลดเองเลยนะ ผมเข้าเกมเลยนะครับ กดกากบาทเข้าไปเลย ตัวเกมกำลังเช็คเซฟอยู่นะครับ โอเค มันโหลดเซฟผมแล้ว ตอนนี้กำลังโหลดเซฟอยู่ จนเสร็จสมบูรณ์ครับ จบแล้ว วิธีการโหลดเซฟคือแบบนี้ มันจะโหลดเอง แต่ถ้าเซฟกรณีของคุณ ไม่มีไฟล์เซฟหรือไม่มีเซฟเกมอยู่ มันก็จะมีคำถามขึ้นมาให้ถาม yes กับ no ก็คือเรื่องการเซฟนะ ในรา แผ่นไม่มีปัญหาเปิดเข้าเกมเล่นได้นะครับ